สามีของลูกเนี่ยเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดินสมัยเขาเด็กๆในขณะเป็นลูกชายเศรษฐีที่ดินน่สมัยเขาเด็กๆหลังจากเลิกเรียนก็ต้องไปดูการชนไก่ที่บ้านแถวบ้านบ่อยๆทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นคนเข้าวัดเข้าใจบุญบาปจะคอยห้ามเสมอว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี และการทำอย่างนี้จะทำให้เสียการเรียนแต่สามีของลูกก็ยังไปยังไปเพราะชอบดูชอบเชียร์ด้วความสนุกเมามันสะใจแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปที่มีความสนใจเรื่องบางเรื่องที่ตนชอบเป็นพิเศษพอโตขึ้นก็ได้สมัครเข้ารับราชการทหาร ซึ่งทหารทุกคนจะต้องฝึกศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวหลายอย่างเช่นยิงปืนขี่มา้าและใน่นอนที่สุดคือต่อยมวยดังนั้นในค่าทหารจึงมีข่ายมวยไว้ซ้อมแข่งขันชกและซ้อมฝีมือไว้เพื่อเตรียมการออกรบดังนั้นทุกวันพุธเราทหารจากกองพันต่างๆ จะต้องสองคู่ชกลงมาทะาประรอัหัดประรองหมัดและเชียร์กันอย่างสนั่นวันไหวซึ่งสามเองลูกก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นเขาเป็นนักมวยสมัครเล่นเคยขึ้นเวทีชกที่งานวันสมัยงานวัดสมัยหนุ่มๆซึ่งตอนนั้นลูกได้ไปดูเขาชกรู้สึกว่าเขาเท่มากอืม เขาคงรู้ว่ามีสาวๆเชียร์อยู่จึงร,าราา่ายรำท่าไหว้ครูโชว์ลีลาเต็มที่เขาบอกว่าการต่อยมวยสนุกกว่าการเต้นลำซะอีกจากนั้นเขาก็เข้าไปชกเขาชกดิท่าแมนมาดมั่นสุดๆเพราะรู้ว่ามีสาวๆเชียร์เขาอยู่และหลังจากลงเวทีนี่เองลูกกับเขาก็ได้ไปมาหาสู่กันเรื่อยมา ประมาณห้าเดือนเขาจึงยกขันหมากระสู่ขอลูกก็โอเคตกลงทีแต่งงานจนมีลูกห้าคนแม้มีลูกแล้วเขาก็ยังสอนลูกๆทุกคนให้รู้จักการต่อยมวยตั้งแต่อ้อนแต่ออกก็าหาหนวมให้คนละคู่มีกระสอบ้ายแขวนไว้ที่บ้านเอาไว้ให้ฝึกซ้อมลูกห้าคนผู้หญิงกี่คนจะเนี่ย ผู้หญิงสามผู้ชายสองเขามีนวมว่าให้ลูกทุกคนไม่ว่าชายหรือหญิงแล้วพ่อก็จะสอนลูกๆว่าอย่าทะเลาะก,กันนะลุกนะให้พูดกันดีๆแต่ถ้าจำเป็นต้งองทะเลาะกันแล้วก็เอานวมไปกลนคู่ต่อยก,กันจนกว่าจะรู้แพ้รู้ชนะให้มันเป็นเรื่องเวลาวไปเลยทุกวันพุธจะยกขยงลูกไปเชียร์มวยข้างเวที เรียกว่าออกท้าออกทางเทียตะโกนมวยกันอย่างสุดริติดขอบสังเวียนกันเลยโดยให้ลูกเดิมพันกันว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนถ้าใครเชียร์ฝ่ายไหนแล้วฝ่ายนั้นเกิดแพ้คนเชียร์ฝ่ายแพ้นั้นจะต้องมีหน้าที่ไปรดน้ำผักสวนครัวในวันรุ่งขึ้นส่วนตัวลูกเองมีฐานะเป็นภรรยาทหาร มีความเป็นอยู่แบบสังคมเกษตรกรรมในข้าวทหารจะมีการเลี้ยงมา้าแข่งมา้าลูกกละไหันมายึดอาชีพผสมพันธ์ม้าขายและยังมีม้าของตัวเองเลี้ยงไว้สําหรับแข่งอีกด้วยชื่อเจ้าทวีคูณซึ่งที่ข่ายทหารจะมีการจัดแข่งม้าทุกวันอาทิตย์ในแต่ละวันจะต้องให้มันซ้อมมาถึงเวลาแข่งคนในครอบครัวก็จะไปลุ้นกัน จะไปเชียร์กันแต่หลังจากแข่งแพ้แล้วจึงขายให้คนอื่นไปแต่ลูกก็ยังผสมพันธุ์มาขายอยู่อย่างนี้ต่ออีกห้าปีจึงเลิกเพราะผสมจนม้าตายแล้วก็หันมาเลี้ยงลูกหมูขายต่อมาก็เลิกก็เปลี่ยนอีกเพราะหมูตายถูกต้องจ้ะเปลี่ยนมมาทำอาชีพผสม วัวถูกต้องจ้ะผสมพันธุ์วัวเอาลูกวัวมาขายจนกระทั่งเลิกอาชีพเพราะเพราะมาดูดีเอ็มซีลูกจึงหักดิบเลิกอาชีพพวกนี้ทั้งหมดเพราะกลัวบาปและห้ามไม่ให้ลูกทุกๆคนหันมาทำอาชีพพวกนี้อีกเลยจึงได้ส่งเสริมให้ลูกสาวคนที่สามและห้า คนที่สามและคนที่ห้าลงทุนเปิดร้านกาแฟซึ่งเป็นจังหวะที่พวกเขาได้รับยื่นข้อเสนอจากเจ้าของที่ที่เปิดเป็นร้านกาแฟเดิมว่าจะยกที่ให้เช่าขายสิบปีเพราะว่าเจ้าของที่เดิมอะทำแล้วมันเจ๊งลูกสาวลูกจึงได้ลงทุนทำร้านใหม่ทันทีเลยที่เขาเช่าต่อเซ้งต่อเจ็ดแสนบาทพอเปิดขายไปแรกขายดีมากเป็นเทน้ำเทท่า จนเจ้าของที่มาทวงขอที่คืนซึ่งงานนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะแม่ของลูกจะเป็นหญิงไทยใจนักเลงที่สวยมากอตอนมีชีวิตอยู่ชอบเล่นการพนันพื้นบ้านชนิดหนึ่งเรียกว่าโบกสรลโอบใยไม้กอไก่โบกโดยมีอุปกรณ์การเล่นคือหนึ่งเม็ดมะขามสองเม็ด น้ำมาพผาซีกก็จะได้สี่ซีกสองกระป๋องแป้งเม็ดบางทีก็ใช้กระบอกไม้ไผ่แทนได้วิธีเล่นจะเอาเม็ดมะขามซีกทั้งสี่ซีกใส่ลงไปในกระป๋องแป้งเม็ดจับขึ้นเขเย่าแล้วก็เทค,คว่ำลงซึ่งคนเล่นก็จะมามุงล้องมวงกันวางเงินและเลือกกันว่าใครจะแทงคู่หรือแทงขี้ โดยดูยจากเม็ดมะขามที่ออกมาว่าความหรึงหงายด้วยจำนวนคู่หรือขี้ซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกม,กมากแม่ของลูกเล่นขึ้นมากได้เงินเป็นกอบเป็นกรรมจนตั้งตัวได้แม่เล่าให้ฟังว่าโดยเฉพาะตอนตั้งท้องลูกก่อนจะโบกแม่จะเอามือแตะท้อง แล้วบอกลูกในท้องก่อนวางเงินแทงว่าลูกเอ้ยลูกช่วยแม่ด้วยแม่ยังไม่มีนาให้ทำเลย oh. นี่ผืนใหญ่กว่าเสื้อผ้าเออปรากฏว่าอัศจรรย์มากแม่แทงถูกได้เงินเป็นจำนวนมาก <Okay. S 1> เลยเอาไปซื้อที่แม่เลยเอาใหญ่เล่นโบกเป็นอาชีพโ oh. <laughs> บกไปโบกมาอย่างนี้เลยๆขยบขยำ แต่มีเคล็ดลับอยู่ว่าพอแทงทีไรก็จะต้องแตะท้องบอกลูกในท้องแล้วก็บอกว่าลูกเอ้ยแม่มีนานแล้วแต่แม่ยังไม่มีที่อยู่อยพอบอกอย่างนี้ทีทไรกระแทงถูกทุกทีสรุปแล้วบ้านและที่ดินที่มีอยู่ตอนนี้แม่ซื้อได้จากเงินการเมืางที่แม่เล่นได้ทั้งหมดโดยเหตุนี้หลังจากลูกคนนี้คลอดออกมาแม่จึงตั้งชื่อลูกว่ากระป๋องมาจากกระป๋องใส่เงิน นิสัยแม่นักเลงมากจะไม่ยอมให้ใครโกงเลยหากใครโกงแม่จะกระโดดเอามือโหนกิ่งไม้เอาเท้ายันปึกไปเลยขนาดโจรที่คิดจะมาปล้นบ้านท่านโจรย,ยังต้องค่อยๆอยย่องพอท่านได้ยินเสียงไม่ชอบมาพาคนตอนกลางคืนรู้เลยว่าเสียงเดินอย่างนี้นี่ขนาดย่องเบาขนาดไหน ก็รู้ว่านี่จนพอท่านรู้เป็นโจรปั๊บท่านก็นเลยทักทายจรอย่างอาหารไม่กลัวแล้วก็ถามคําแรกว่ากินข่าวยังกินข่าวกินปลาหรือยังจรทํางทไงอ่ะบอกยังบอกอ่างั้นเดี๋ยวคอยเดี๋ยว <laughs> แล้วก็เลยไปเตรียมอาหารแล้วก็ชวนจนนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกัน คุยไปคุยมาจนโจรงงแล้วก็ทําอะไรไม่ถูกเลยแม้แต่กินข้าวยังกินไม่ถูกแล้วก็สารภาพมาว่าตั้งใจจะมาปล้นบ้านนี้นะแต่ตอนนี้เปลี่ยนใจ,จหมดอารมณ์เลยไม่ต้องปล้อนองินท่านจากไปด้วยวัย74ปีส่วน,นพ่อ,องลูกเสียชีวิตเพราะเป็นมะเร็งที่อันดะเมื่ออยู่ได้75ปี หลังจากคุณแม่และคุณพ่อตายแล้ว <c oughs> บ้านท่านอยู่ก็กลายเป็นบ้านร้าง <c oughs> ไม่มีใครอยู่ <c oughs> ไม่มีใครเบุทยดไม่มีใครกล้าเดินผ่าน <c oughs> <c oughs> เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคนมักจะเห็นผู้หญิงผมยาว สาวสวยมานั่งอยู่หน้าบ้านคอยกวักมือเรียกคนที่เห็นให้เข้าไปหาส่วนบ้างลูกยึดหลังอีกหลังที่อยู่ติดกันบางทีก็มีเสียงแกแ้มไอและลากเ้าอี้เหมือนมีคนอยู่ในบ้านแต่พอเปิดเข้าไปแล้วมองไม่เห็นใครและยิ่งไปกว่านั้นสะน้าที่อยู่ในบริเวณบ้านจะไม่มีใครกล้ามาขโมยจับปลาตอนกลางคืน เรามีคนเห็นคนสูงขาวลรากดขึ้นมาในบริเวณสวนสะน้ําจนล่ําเลยก็สงสัยกันว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ลูกที่ตายไปแล้วหรือเปล่าต่างลูกเคยบวชถึง16ภพรรษาเป็นคนใจบุญมากมากชอบทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาเดินจงกรมไม่สูบุรีไม่ดื่มเหล้าทุกวันพระจะถือศีลแปและนิันพระมาเทศที่บ้านเป็นประจำ แล้วก็จะไปปาประกาศให้ชาวบ้านในหมู่บ้านมาฟังทำท,ที่บ้านเป็นจํานวนมากแล้วจะมีพานตั้งไว้เพื่อให้ทุกคนได้ทําบุญคุณตาสร้างวัดวาอารามสร้างพระยกที่ทําสาธารณประโยชน์มากมายเช่นสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลสร้างศาลาว่าการอําเภอแต่สุดท้ายด้วยวิชาาคุณตาก็จากพวกเราไปได้ไว้แปดสิบห้าปีลูกสาวคนที่สองของลูกเกือบตายหลายครั้งวันแรกที่คลอด สายสะดือที่ผูกไว้ลุดออกมาทำเลือดออกจากสายสะดือจนตัวซีดซึ่งถ้าไม่มีใครเห็นตอนนั้นก็คงไม่รอดส่วนครั้งที่สองตอนลูกสาวอายุสามปีว <c oughs> ิ่งซนอยู่บนชั้นสองวิ่งอีท่าไหนไม่ทราบพลัดตกลงมาชั้นล่างหัวไปเสียบกับปี๊บตะมันกาดติดตาเป็นปากฉลามไว้ ทำให้มีแผลเป็นกลางกระหม่อมมาจนมันกระทั่งปัจจุบันลูกสาวลูกยังเป็นคนกินอะไรลําบากตั้งแต่เด็กเพราะกินเข้าไปแล้วอาหารมักจะลงคองน้อยทําให้ไอสํสำลักจอนกินอะไรได้ยากซึ่งปัจจุบันยังไม่หายแต่ตอนเด็กๆมีผลกระทบมากคือทําให้เขาตัวผอมเหมือนเด็กเป็นตาลขโมยลูกจึงซื้อซ,อซอยาและแก้ตาลขโมยยากกามารอ้วนพีมาให้กิน อาลูกสาวกินไหมกินกินขนาดไหนหมดขวดหมดขวดถูกต้องจ้ะแล้วก,ก็วตัวแดงอ่อนไปทั้งตัวเลยลูกยังใช้วิธีถอนพิษแบบโบราณเอาเข้าไปฝังในดินทรายขุดหลุมเอาตัวกลบเอาทรายปิดเหลือแต่จมูกไว้หายใจเพื่อให้ดินดูดพิษออกจึงทำให้รอดมาได้ทุกวันนี้แต่ท่าน เขาโตขึ้นได้ขอมาช่วยงานทีวัดได้ไปกราบลาพ่อแม่พี่น้องญาติญาติทุกคนญาติญาติต่างดีใจว่าไปเถอะรีบๆไปซะให้ศีนายพรนํำนวยเอยชัยส่งเสริมแล้ะกระจายเป็นอย่างดีว่าให้รีบไปอยู่วัดซะและอย่างที่หลังจากที่ลูกสาวคนนี้มาอยู่วัดแล้วก็ได้ทำนาทีกใกลมิตรให้กับที่บ้านอย่างต่อเนื่องคำถาม บุปกรรมใดสามีของลูกต้องมาผัวพันกับเรื่องการชกมวยเชียร์มวยตีไก่แข่งมา้าสามีของลูกจะต้องรับวิบากกรรมเหล่านี้อย่างไรคะแต่ว่าปัจจุบันสามีได้เลิกหมดแล้วนะเหลือแต่เลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นโดยอยากให้มันอยู่คนละสุมการเลี้ยงไก่ชนไว้ดูเล่นจะบาปหรือเปล่า บุพกรรมเลยทำให้ลูกตะมาพบรักที่สนามมวยและการที่ลูกผสมพันสัตว์และเอาลูกมันมาขายโดยเฉพาะผสมพันธ์ม้าลูกจะต้องรับวิบากกรรมอย่างไรและมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะบุพกรรมเลยทําให้ลูกสาวทั้งสองคนโดนเอาที่ที่ลงทุนทําร้านกาแฟคืนทั้งๆท,ท,ที่กระทาถูกต้องทุกอย่างครัน้นจะฟ้องร้องก็กลัวกฎแห่งกรรมจะคืนเข้าไปก็ไม่ถูกต้องควรจะทําอย่างไรดีคะ ปโปรแกรมใดที่แม่ลูกตั้งตั้งตัวได้จากการมน,นันทำไมมีรวยจากทางอื่นและตอนที่แม่สกิดบอกลูกขณะลูกอยู่ในท้องนะลูกรู้สึกอย่างไรลูกได้ช่วยแม่รวยจริงหรือไม่ทำไมแม่ถึงใจนักเกลงไม่กลัวขโมยที่ึ้นบ้านและโจรก็ไม่กล้ามาปล้นบ้านแม่และพ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมมีอะไรอยากฝากบอกบ้างคะ บ้านทั้งสองหลังรวมทั้งสะนาะมีอะไรสิงอยู่จริงหรือไม่คุณตาคุณยายลูกพ่อแม่ของสามีสี่คนเลยตายแลว้วไปอยู่ที่ไหนได้รับบุญที่อุทิศไหมคะบุญปรรกรใดทําให้สายสะดือลูกสาวหลุดตกบ้านจนหัวไปเสียบกับปี๊บน้ำมันกาดทำไมถ้งแพ้ยาจนตัวแดงต้องนําไปฝังและไอสําลักจนกินข้าวไม่ค่อยได้มาจนกระทั่งปัจจุบันแลวต้องแก้ไขวิบากกรรมนี้อย่างไรคะ ทำไมการเข้าวัดของลูกสาวคนที่สองจึงสะดวกโยทินแบบมากๆเราจยากจะญาติเห็นด้วยแล้วยังอวยพรให้อวาดอีกด้วยลูกสาวคนที่สองได้สร้างาบารมีกมูคณะมาในรูปแบบใดเคยเข้าถึงธรรมกายไหมคะมีหน้าที่อะไรคะลูกสาวมีเพื่อนสนิทอีกสองคนที่สร้างาบารมีด้วยกันมาเขาทั้งสามทำหน้าที่คล้ายๆกันเขาสร้างเหตุด้วยกันมาอย่างไรคะ ที่ได้มาทำงานร่วมกันเป็นสิบปีแล้วคุณอาชันเคยสร้างบารมีร่วมกันมากับลูกสาวคนที่สองและเพื่อนสนิทสองคนนี้อย่างไรคะตั้งแต่อยุ่แก่ปทอนจนปัจจุบันสิบกว่าปีแล้วลยังมาทำงานร่วมกันอยู่ในทีมด้วยกันอีกคะ่ะลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาใหม่คะหลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมาเท้าหนึ่งทีแล้วก็นำมาเล่าฟังเป็นนิยายปรยมประราจา สม่ลูกในเด็กคบคนผ่านจึงมีเชื่อชอบสิ่งเหล่านี้คือชกมวยตีไก่แข่งมวยเชียร์มวยและสิ่งแวดล้อมก็เป็นอย่างนี้ด้วยวิบากกรรมจะทําให้ไปอยู่ในวงจรนี้อีกและจะทําให้เจ็บไข้ได้ป่วยเช่นแข่งม้าก,ก็จะเป็นโรคหอบหืดตีไก่ก็จะทําให้มีโรคภัยและประสบอุบัติเหตุให้เจ็บป่วยเชียร์มวยก็จะทําให้เราอนุโมทนาบาปเป็นเหตุให้ถูกชกต่อยทําร้ายได้เหตุต่างๆ ชกมวยก็จะทําให้ไปอยู่ในหมู่ผู้ที่ชอบใช้กําลังในการตัดสินใจหรือหมู่นักแรงึ่งเสียงต่อการก่อเวรยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าแม้ปัจจุบันจะเลิกเลี้ยงชนไก่ไอ้เลิกชนไก่แต่ยังเลี้ยงไก่ชนไม่ดูเล่นจะทําให้มีเชื้อผูกพัน์แล้วทาให้ภาพในีดีที่เคยชนไก่นะมาใช้ห็นเป็นกรรมนิมิตก่อนตายจะทําให้ใจเศร้มองต้องไปเกิดเป็นไก่ชน ทางที่ดีปล่อยมันไปอย่าไปเลี้ยงเลยจะ่ะเอาไปปล่อยวัดนะเอาไปโน่นครมปรศุสัตว์นั่นแหละลูกและสามีเคยเป็นสามีภริยากันในอดีตจึงปิ๊งกันทันทีที่เจอจบตากันบนเวทีมวยการผรสมพันธ์สัตว์ขายโดยเฉพาะพันธุ์มานั้นเป็นการพร,รากแม่ลูกกันจะทำให้ เรามีเหตุไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือห่างครอบครัวตั้งแต่เด็กต้องอยู่ในวงจรการพนันม้าและวงจรของคนพาลที่ชอบการแข่งม้าจะแก้ไขต้องทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาให้มากๆแล้วที่ส่งกองส,ใสัให์สัตว์เหล่านั้นบ่บอยๆนักก็จะเป็นเบาเบาวก็จะหาย ลูกสาวสองคนถูกเจ้าของที่เอาร้านกาแฟาคืนทั้งๆท,ที่ทำถูกต้องทุกอย่างและลงทุนไปแล้วเจ็ดแสนเพราะบุปกรรมเวลากโกรธเนชอบทวงของคืนลูกทำตามกฏิกาสังคมกับคนผ่าลก็ไม่ได้เป็นการผิดหลักทรรอะไรแต่ตอนนี้ให้แผ่เมตตาและพูดดีๆกับเขาไปก่อนใ,ใช้การเจราจาที่ประกอบไปด้วยปัญญาจาทำอะไรผลก็ค่อยใช้ กติกาสังคมกันแม่เคยทำทานในอดีตแล่าทิษฐานว่าขอให้มือขึ้นในเวลาเล่นการพนนันใครๆก็สู้ไม่ได้คือหวังรวยทางลัดกับกึ่งบนบานว่าถ้าถูกจะเอาเงินไปทำบุญดังนั้นชาตินี้จึงทำให้ตั้งตัวได้เพราะการพน,นันตัวลูกเองก็มีเชื่อเหมือนแม่ของลูกจึงทำให้ต้องมาอยู่ในวงจรการพน,นัน เช่นพนันมวยพนันม้าเป็นต้นตอนแม่สก,กิดลูกตอนอยู่ในท้องลูกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แม่รวยแต่ไม่ส่วนเสริมนิดหน่อยเท่านั้นแหละเพราะว่าลูกก็มีเชื้อนะ่ะแม่ใจนักเลงไม่กลัวโจรปล้นบ้านและโจรก็ไม่ปล้นบ้าน เพราะในอดีตแม่เป็นผู้ชายมีนิสัยนักเลงและเป็นเซียมนัน,นต่างๆนิสัยนี้ติดตัวมาเลยไม่กลัวโจรอีกทั้งไม่มีวิบากกรรมทางนี้โจรแม่มาบ้านแล้วก็ไม่มีอารมณ์ปล้นแม่ตายแล้วเป็นภูมิทวาอยู่ที่บ้านได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้นพ่อก็เช่นเดียวกันตายแล้วก็เป็นภูมิทวาอยู่ที่บ้าน้ว่กันนั่นแหละ ได้รับบุญที่อยติไปให้ทําให้มีสภาพดีขึ้นบ้านสองหลังมีการเลียดของพ่อแม่ถึงเป็นภูมิเทวาวนเวียนอยู่แถวนั้นท่านมีอารมณ์สนุกอยากทักทายผู้คนแถวนั้นจึงมานั่งให้เห็นและก็ทําเสียงให้ได้ยนินคุณตาตายแล้วนะ่ะเป็นเทพบุตรสุดหล่อไปอยู่ชั้นนิมานารดี ทรงัญญายเป็นเทพธิดาเกิดในวิมานร่วมกันกับคุณตาเป็นภรรยาเหมือนตอนเป็นมนุษย์เพราะทำบุญร่วมกันแล้วธิฐานจิตเขาไปเป็นสามีภรรยากันบนสวรรค์อีกพ่อสามีกับแม่สามีก็เป็นเทพบุตรเทพธทิดาอยู่ร่วมกันในวิมานทองเดียวกันของชั้นดาวดึงเพราะทำบุญร่วมกันแล้วธิฐานให้ได้อยู่ร่วมกันบนสวรรค์ทุกท่านได้รับบ,บุญที่อุทิศไปให้หมด จึงมีที่พยะสมบัติเพิ่มขึ้นจากเดิมลูกษาวคนที่สองเคยเป็นทหารนักครบของพระราชาองค์ที่ออกบวชเมื่อพุทธันดรที่แล้วมีนิสัยเจ้าชู้แต่ภายหลังก็ออกบวชตามพระราชาจนหมดอายุขไขเป็นพระชอบเทศเป็นพระนักเทศชอบชวนคนทำความดีไม่ค่อยชอบนั่งธรรมะ แต่ก็ยังดีได้ดวงสว่างพอประคองตัวรอบไปดูสิทธิบุรีได้แต่ก็ยังไม่พ้นกรรมเจ้าชู้โดยผญที่เป็นกระลมิเทิกญาติโยมจึงทําให้เข้าวัดมาสร้างบร,รมีกับหมู่คณะได้สะดวกแถมได้รับคําอวยพรจากหมู่ญาติและทุกคนที่บานเสรกรรมบานนติบาิและเคยบีบคอข้าศึกทรมานข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆเช่นทบซ้อม บีบคอเข็นข่าวทำให้ชาตินิทานข้าไม่ค่อยจะได้ตัองไอแคกๆเหมือนถูกบีบอยู่เคยเอาข้าศึกไปฝังโผล่แต่หัวระทรมานจึงต้องมาถูกฝังใายเพราะบุญที่เคยบวชอุ้มเอาไว้จึงทำให้รอดปลอดภัยมาได้ทุกครั้งจะแก้ไขให้หนั่งสมาธิเยอะๆไอ้ก็ถึงพระธรรมกายอจะมัวแต่บี้โม และสร้างบุญทุกบุญให้เต็มที่จะพ้นกรรมเหล่านี้ได้ชาติยังเป็นชาติสุดท้าสำหรับวิบากกรรมนั้งกล่าวให้อดทนเอาใจาประจีกรรมยึ่งทำให้หนางลูกสาวคนที่สอง <c oughs> เป็นฝ้าก็ในอดีตตามไปต่าหารมักชอบพูดให้เขาเสียหน้าคัดคอคัดค้านในที่ประชุมคัดค้านไม่มีปัญหาแต่มีวิธีคัดค้านทําให้เขาเสียหน้าน่คัดคอเขาถ้า้บุคคลที่เสนอความเห็นรู้สึกเสียหน้า ให้พูดแต่ปิยาวาจาอย่าให้คำพูดเ,เราไปกระทบใครและมันรับบุญทำความสะอาดสืบสารวัฒนธรรมคุณยาจาร์หนักก็จะเป็นเบาจาลูกสาวคนที่สองกับเพื่อนสนิทอีกสองคนครวมทั้งหัวหน้าชั้นเมื่อพุทธนอนที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นทาหารนักครบของพระราชาองค์ที่ออกบวชจะรู้จักคุ้นเคยกันมาจนกระทั่งมาบวชก็ยิ่งคุ้นเคยกัยิ่งขึ้น ทั้งสี่คนได้มาเป็นนักเทศชวนคนทาความดีแต่หนึ่งในสีนั้นเป็นทหารมหาดเล็กของพระราชาองค์ที่ออกบวชคอยรับใช้ต่างๆไม่ค่อยจะได้ออกไปทำการลบและกบบระบวชช้ากับเพื่อนผมว่าแต่จะชู้ปากหวานสาวๆติดกันตรึมกว่าจะารับบางออนมาหมจีวรได้ก็ใช้เวลานานแต่ถึงอย่างไรกบบตระบวชตลอดชีวิต ลูกแล้วก็บครัวเคยสร้างบรมีแบบกองสเสบียงกับหมู่คณะมาบางคนสร้างบรมีตามอารมณ์ไม่ต่อเนื่องนักดังนั้นชาตินี้ให้ตั้งใจสร้างบรมีให้เต็มที่อย่าขาดเลยสักบุญและอธิฐานจิตตามเต็มไปด้วยสิบรีวงบุญวิเศษจะได้พลัดกันเลยจ้า